สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เช่นเคยนะครับ คือวันนี้ผมจะไป นัดน้องไว้นะครับ3คนจะไปสำรวจปลากัดป่าแก้มแดงภูเรือนะครับ แล้วก็ เพื่อเชิงอนุรักษ์นะครับ แล้วก็เราจะไปหานะครับ ว่าจะมีไหมเพราะว่า เราเว้นว่างจาก การไปดูแล้วก็ไปหามาประมาณ2ปีแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้จะไปหา ครั้งแรกในรอบ2ปีครับ ไม่รู้ว่ามันจะเหลือหรือเปล่านะครับ แต่น้องในทีมงานด้วยกันบอกว่ามีอยู่ นะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับ ท่วมเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็จะขับรถ ไปปั๊มน้ำมันบ้านท่าแพนะครับเมืองเลย เป็นปลากัดภูเขานะครับปลากัดแก้มแดงสวยมากนะครับ ยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแหล่งแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ฝากกุญแจรถนะไปสิเอาไว้ข้างบนนี้ก็ได้อดพวก เอามากุญแจไว้น้ำกัน รีโมทดิ ลืมกันลืมพร้อมกัน ตอนนี้ก็ จะลงแหล่งแล้วนะครับ
เนี่ยอะไรเองยัง
นี่กุญแจรถนะครับ ดูนะครับ อย่าลืม ว่าอย่างตกน้ำจบเลยได้รีโมทเลย ยัง ยัง โอ้ อีหลีอดยังไม่พูดอะไรมาอีหลี แหล่งแค่นี้แหละครับ แหล่งทำเงินให้กับน้องโอ๊ตเรา มหาศาล
มา
หาฟอร์ดก่อนเด้อ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า โอ๊ตได้ไปแล้วครับหนึ่ง ลองหาฟอร์ดก่อน หาฟอร์ดก่อน
คุณมองกันเนาะ
โอ๊ตมีฟอร์ดอยู่ด้วยโอ๊ต
มีปะ
หาฟอร์ดก่อน พีเบิ้งเด้อพีเบิ้งเด้อ เพราะว่า ไอ้ฟอร์ดมันแตกทีนึงแล้ว รู้สึกว่า หนึ่งแต้มแล้วครับ
โอ้เห็นเต็มละ
โอ้หนึ่งแต้มแล้ว เห็นตัวไป โอเค
ไม่ได้สักแต้มครับ
ได้หรือเปล่า
โอ้มันเป็นฟอสบ่
โอ้ยอย่างสวยเลยครับ เห็นไหมครับ หนึ่งแต้มแล้วนะ ฮะ
ตอนรถบ่มีฟอส
บอยเซลฟอร์ดกันปะ มันอยู่น้ำใหม่นะโอ๊ต ครับท่านผู้ชม
โอ้นี่ก็มีมอมแม่ตุ่มให้แบบนี้ เห็นนะ จ้าได้พอตัวบ่เนี่ย
บัว ได้สอง โอดยุ่นขวดไม่ไอ้เนี่ยนะว่าอยู่หันเห็นบ่เห็นใกล้ๆขวดบ่
พออยู่เด้
เห็นบ่ โอ้เดี๋ยวไอ้ครับเปียว ปลามันก็จะสิขึ้นมันตีฟอร์ดไหม ไอเห็นเป็นตัวร้อยเอา ในโอดอีหลีโอด ปลากำลังสิมาตีฟอร์ดเนี่ยมันอยู่น้ำเหลือบนี่นะ จะเฝ้าไปยำมันเด้อห้อยมันที่เขาห้อยตีเขา อู้ตัวนี้3 แต้มแล้วครับ จับปลา2 มือครับท่านผู้ชม โอ้ยยุ่งขวดไหมนะ
เดี๋ยว
หันปะ
พักอยู่ด้วย ไหน
เห็นปะ มันอยู่ในห้อยไหมโอด
ครับประกามเฮีย
จังหวะ
อ๋อรับเด้อ โอ้
ได้ตัวแล้ว สมาชิกเคียงกันครับ ยุง โอ้โห ได้ตัวแล้ว
ประกาศอยู่ผู้ใดหูมาเนี่ย
ไอโฟน
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ครับ เอาใส่กันไทยพี่มุมเลย
โอ้โห มือเปล่าครับ ได้ละ บุกกลางเลยเด้อทั้งนั้นเดี๋ยวขอบ
ลึกบ่จ้าลมบีบ่
ลมบ่เลิกดอก สุวยุงนะ มันกำลังขึ้นมาฟอร์ดนะเพราะว่า
หลอกคนเนาะ
แม่นดูขึ้นมา โอ้ถ้าได้ตัวแม่เอาไว้ให้น้ำด้วยนะ ตัวแม่บ่เห็นเลยว่าไอ้หุ้มฟอร์ดอ๋อ
แก้มแดงกระโดดทอง
ได้แล้วบ่เลย ได้ตัวละ
อดให้ตัวนึง
เอาเรียกได้ก็ได้ดอก โอ้นี่นี่นี่เห็นบ่ มันไม่ฟอร์ดเด้ นี่นะเห็นบ่ มาเบิ่งนี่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  นี่เห็นบ่ ตัวเมีย บ่ต้อง เบิ่งน้ำมันนี่จังเสียนะเพราะมันกำลังขึ้นมาตีฟอร์ดนะ เอาขอพี่เบิ่งเอา แล้วกันเพื่อเห็นฟอร์ดก็จับมันรถ
โอเคเฮ็ดภาษาเฮ็ด
มันรูดมือเขาก็ยังกับสวิงเลย นี่นะมูนี่ มือเสือรวดนี่
บ่มีว่ะ
เบิ่งเขา ตอนนี้เราก็ถึงแหล่งน้ำแล้วนะครับ รู้สึกว่า มันจะลาบเยอะจริงๆครับ มันจะลาบไม่พอหญ้าใส่อีกต่างหาก สอยเบิดละแขน
มูเลย
ใส่ ยัง ถือไว้เทียนให้เบิ้ง แบ่งกันเนาะ ถือไว้เอา
ขัดไฟวะของ
ขัดใส่เลย
ที่กันที่แต่งหน้าพวกเนี้ย
เบิ้ง กระโพดพูดดอกบาทละ4 ตัว โอ้ย
ไม่ไรเลย
มันลงหัวหน้าไป เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว โอ้ได้จะเขียนอีโม่ โอ้บ่แล้วเลย อาจารย์เจ้าเขียนมาอย่าง
เดี๋ยวนะ อันนี้ละ
ตั้งหน้าวะไปตั้งหน้าวะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ได้นอนนี่
โอ้โห โอ้โห มันต้องไปอันนี้ก่อน
ฮะ
มันต้องไปผ้าไปผ้าเครื่องมองก่อน นี่ ประมัดบ่วะ เบิ่งลุย มัดมา
ประมาณ ประกัดแมวเอาอยู่บ่
เฮ้ยเมียเอาไป
เอา
เอาใส่ เอาไปผสมเลี้ยง พวกให้ ผู้วะตัวนี้นะ
แล้วก็
โอ้บ่มี
ปล่อยต่างหน่อย
เบิ้ลเลยแขน
เปลี่ยนช่วยหมดเลย
อย่างวะ คืองู จุดไปแล้วเมื่อกี้นี่
สู้ปะ
ฮะ นี่มองไปดีๆบนยศ ฮะ
เนี่ย มองพูน
ใส่มั้ย
ไป
นี่เหรอ แหนเหนียดู เกี่ยวกับตีเนี่ยบ่
มาสวิงมา
ฮะ มี
ตัวแม่
ไปปล่อย
ไปปล่อย ต้นอัน เกียต้น
มาไม่ว่าอด ตรงนี้เนี่ย มึงรู้ หาผีพอดิตา
เดี๋ยว เอาอีกจักสี่ตัว
บุญ จอมถึงว่า
เอาโอนหากันเลย
บอกเกิด แม่มีแต่ลูกเว้ย
โอ้ย
นี่
เบิ้ง
พี่
โอ้ย
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เอาเขาเดือดตัวผู้อยู่
คอเลย
แม่กับเตา
เอา
เอาลูกข้างหลัง ไป
ครับ มันได้ไล่จังหวะเนาะ
ได้อยู่ลูกมันเดี๋ยวได้ตัวแม่ตัวแม่
เอาได้แล้ว
เดี๋ยวไปปล่อยซะคือ
น้ำก่อน เอาสิกัน
นะฮะ
แล้ว
น้ำจะได้คือที่สี
อูตาเขียดบอกฮะ
อย่างกระดาษว่ะ
เนี่ยซะข้างหน้า
เดี๋ยว
ไป
เส้นเท่าเยอะนะ โอ้ ตายมวยฝีมือเป็นมวยปีกไปเลยวะ
อยู่ไม่ได้ว่ามี อู้
บอกเขียด
มาพูด
ยิบเอาเยอะอ้นยิบเอา
โอ้ต้องไปซื้อสวิงแต่งแล้วเนี่ย
แม่นสวิงแตงเฮียอยู่บ้านเที่ยวด้วยเปล่าเนี่ย
โอ้ย
นี่ไง
ตัวนึง ไปมึงอะ ไปอยู่ประกัดไทยกันไทยไปเลย ตาข้างหน้าข้างหน้าเอานะ
นี่บอก
บ่นะน่ะ
นี่หลาไปด้วยกัน
โอ้ยแมงดา เฮ้ย หูเลย
โอ้
เออเพราะคนมันแดงแล้วมันบุกเขี้ยวแล้วแดงแล้วนะ เอาไหม มีหุ้งใส่บ่ ใส่ไป มีป่านะ
มาดู
ลูกซ่อนตัวนี้คือมีแต่ว่า
นี่
โอ้ฟอร์ดไอ้ตั้งนะฟอร์ดเขานะ
ใส่ ใส่
นะเป็นฟอร์ด
อยู่ว่ะ
ยำเข้าไป ผมเบิ้งข้างนี้ให้
เห็นไหม
เป็นไงบ่
โอ้โอ้มัน
โอ้
ตัวเมียอะไรวะ
ค่ะนี่ข้างหนาวนะ ดูบ่
มันบุยู
นี่เดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยเลิกมันเลิก ปลากัดมันอยู่เลิก
โอ้ฟอร์ดมันทำงานแล้ว
มาพี่มาพี่ มาพี่ เงินไรสวิงตัวนี้บานมันแต่ปะแม่
โอ้ ปะพูเนี่ยมันบ่นะ
แม่น
โอ้โหใส่ดีไหมลูกพี่
ไง เอาไง ตัวแม่วะ เอา
ไปขัดไซก็บ่เอาแมงบ่ สุดยอด
เอาอีก
โอ้คือได้ละเยอะ
ปะเมีย มันคือบ่บอดปะ คือบ่
เออบ่มี
โอ้ตาเมียเนาะอันนี้นะ อุ้ยครับ เม
เดี๋ยวดักน้าเราไปละ
อู้ตา แก้มน้องนางแดงกว่าใคร ปึ๊บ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 
โอ้ กูจะเหยียบเอาแล้วไปแล้ว
ตาเนี่ยข้างหลังเนี่ย กดมาไป
เอาเหยียบไหม โอ้บ่หรอกบ่
บ่รถนะ
เอาเรือรถ โอ้กูนะ
ปลาเมีย คู่หรือเมีย
ตัวเมีย
แล้วแมงดาเลยตา
ใส่รถ
สมมัด
ประมัดเบา
แสดงว่ากินดีนะซี่งามปะนี่
เนี่ย
เช่นผม
มาพี่
อุ้ยแม่อ๋อ
ดีดู
เอาถูกเปล่า
เห็นบ่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
เอ๊ะ
นี่นะครับ
เอา
เห็นบ่ครับอุ้ยหลุดมือครับ
อุ้ยหลุดมือครับ
เอา
ไป
เอาอยู่ตัวแมวเลย
เอา ปล่อยขากันเลย
ลงไปเลย
จีต้าแก้มแดงเดี๋ยวเขาว่ากันไป
นี่
ข้างไหนข้างไหนนะ บู บูไปก่อนเฮ้ย
โอ้ยก่อน
มีพอคันนะ
สองตัว
เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้บ่
ไง
มีบิ๊กบอสอะ
เฮียตัวหนึ่งป่ะ
เราต้องเอารุ่นนี้วันนี้บ่ได้รอสวิง โอ้บ่ห้อยอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเบิดแล้วบ่
ไปแล้ว
คู่ละ
ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
หัวไปเข้าเหรอ
คือบ่มีมาด้วย
บ่
รอนะ
น้อยโพด ตาข้างหน้านะ
ฮะ
ข้างหน้า
บ่มีมันเลิก เสีย หอยรถแม่อด นี่ เอา บ่แม่นหอย
โอ้ย
เอา
ตาผู้งมหอยอ่ะ
สองตัวแล้ว มาคัดนะ
ไม่เกินเลย
ไปแล้ว
ตัวร้อยขึ้นอีกรอบนะโอ๊ตตัวนึงนะบอก
เอาตัวนี้กัน อยู่ตัวนี้หางใบโพนะ
นี่ครับ
โอ้ยอย่างวะ
บอกราคาไม่พูดเลย
นี่มันดูนะมาอดอ้น
ป๊อด
มีพอไง
เอ๊ะ
ตัววะ
เกมคนครับ
ตัวแม่ลายดีสุดแล้ว
แม่เนาะไป
ไปเลี้ยงขากัน
มันอยู่วิ่งนะตัวเมียนะ จ้า
เป็นไง
จะบอก เกือบติดบะ
เกือบติดอ่ะ แต่เบิดระบบห้อยไปเลย
เอานี่ไปน้ำเลยนะ
ได้
นี่ดอกงาม
มันตกกัน เดินมา
นี่ก็
ดอกเนี่ยก็
เอา
แห้ง
เป็นมุ้งเก่าเนี่ย
หัวละ ไม่ไหวแล้ว มีปิ่งเลย
บ่มี
นี่เนาะเอ้ย
โอ้บัตร เป็นยังนะ ดอกยังนี่ งามอยู่เลยวะ มึงเอาไปนะ
หักบ่
เนี่ย
ตั้งเดี๋ยวบ่
เป็นหอดวะ
หนึ่งศูนย์ขอบแท้
เป้ย
เครียดหลาย
มี
เครียดหลายแล้ว เดี๋ยว
ตัวนี้นั่นคือให้
งามันหลาย
หมด
อืม
ถ้า
ผู้ดีออยไฟ เกือบ
มีไปได้ ลดราคาหลายล้านมาเลยเด้อ
เอาคือบ่ได้แบบนี้ปะ ขึ้นแล้ววะฮอน ไป
บ่ขึ้นทั้งเพื่อ
แห้งหกดาวเลยได้ปะ
คุณหัวฟังคุณนะ
เดี๋ยว
ไปขายดูงานหนาวบ่ไอ้
งั้น บุเขียวท่อน
อย่าไปอย่าไป อย่าไป
กูต้องเหยียบไล่หลังไป มันต้องขึงแม้จังเห็น ขึง
ไม่มี
ไม่
ไปคิดเรื่อง
โอ้ย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หายากลำบากขนาดไหน สำหรับ EP นี้ผมก็ ขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับไม่ไหวละ ไง เราจะไปต่อครับ สำหรับใครที่ดูก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ